อ้าวลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้พวกครูบาบอกว่าจะออก สถานีไว้หลวงพ่ออย่างอย่างพ่อหลวงพ่อมีธุระรีบวันนี้ วันนี้ไม่ไม่ออกแล้วนะหลวงพ่อจะรีบไปธุระนะ อ่านดูที่มันใครครูบาองค์ไหนยื่นป้ายมาให้หลวงพ่อนี่วะ ฟังฟังดูนะ ฟังความเชื่อของครูบา วันอังคารที่ยี่สิบเดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบปีมะแม่ พระทั้งหมดห้าสิบเอ็ดรูปนาคสองคน พระลงมาฉันสี่สิบสองงดฉันเก้า สุเจ้าว่าถูกต้องบ่ ขนาดพิษขอหนึ่งขอความเท่านี้แหละมันพิษนี่ ขออื่นก็แล้วมันผิดไปมัดพอลงไปบ่เชื่อถือเลยว่าลงไป มันจะเป็นแล่มสิบหาคำอะไรจังไดมือนี่แม่นบ่ล่ะ แม่นไผเป็นผู้เขียนวะ พ่นนะ แรมสิบห้าค่ำพอจะได้ มันคืนแปดค่ำของเราก็เนี่ยไปหาแรมสิบห้าค่ำเนี่ย ต่อไปก่อนที่จะเขียนอะไรต้องดูให้ดีต้องรอบคอบ นี่แหละหลวงพ่อแนะนำพวก เด็กนักเรียนที่ไปสอบ สอบข้อเขียนสอบมหาวิทยาลัยสอบอะไรก็ตามเขาว่าสอบลงไปแปลว่าจะเลื่อนขั้นตัวเอง ก่อนที่จะสอบต้องดูหัวหนังสือตัวเองให้ชัดเจน เเราสอบที่ไหนอะไรเขาขายเขาต้องอ่านหัวหนังสือวันที่เท่าไรอะไรเท่าไร ในหัวข้อหนังสือไอ้หัวข้อหัวกระดาษ ไม่ใช่ปุบปับมากัน ไม่มีวันที่บังไม่ลงพศบัง ผลในสุดเขาตรวจด้วยเครื่องอัตโนมัติพอเข้าไปมันไม่ครบเลยมันเตะปักออกไปเลย ตัวเองก็เลยฟาวทั้งปีเลยบัดนี้เรียนมาพอแรง ความเชื่อถือไม่มี เพราะนั้นเวลาก่อนที่จะเข้าไปสอบ จะเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยที่ไหนก็ตามต้องหัวกระดาษต้องดูให้ดี วันที่เท่าไหร่ เขาให้เขียนอะไรชื่อนามสกุลของตนเองให้ชัดเจน ซะก่อนอันดับแรก ถ้าหากว่ามันขาดตัวหนึ่งมันขาดไปหมดเลยนะครูบาเนี่ย วันที่ยี่สิบจะจริงหรือเปล่าไปตรวจดูซิว่ามันจริงหรือเปล่าเออตุลาอาจจะใช่อยู่ห้าแปดก็ใช่อยู่ แต่มันผิดสิบห้าค่ำเนี่ย เดือนสิบจะมีจริงหรือเปล่าเนี่ยวะ พระทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดจะจริงหรือเปล่านับไปครบดูที่เนี่ย เออ พระสี่สิบแปดไอ้สี่สิบสอง นาคสอง พระงดฉันเก้า นี่แหละ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทำอะไรต้องรอบคอบ แต่หลวงพ่อไม่ได้ เน้นความรอบคอบของพระท่านเอง ขาดตกบกพร่องจุดใดจุดหนึ่ง ความน่าเชื่อถือในกระดาษแผ่นนี้เนี่ย <coughs> มันน่าคิดเลยไอ้จริงหรือเปล่า เพราะจุดใหญ่ บอกวันเวลาผิด เนี่ย มันต้องได้ตรวจสอบกันใหม่ แต่ถ้าหากว่ามันถูกต้อง ทั้งหมดแล้วนะ จุดใหญ่ถูกแล้วมันก็มั่นใจ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบ ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดวันนี้หลวงพ่อฉันจังหันแล้วนะจะได้รีบออก แต่ตามไม่จริงท่านก็นัดเวลา ถึง โรงพยาบาลอุดร โรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์อุดรให้ถึง สิบนาฬิกา แต่หลวงพ่อก็บอกว่าโอ้วัดหลวงพ่ออยู่ไกล แล้วก็ไม่เป็นไรถ้าหากว่า ถึงยังไงก็ให้ถึงประมาณ เกือบเที่ยงหรือช่วงเที่ยงหลวงพ่อเอาขนาดนั้นได้ เพราะว่าวันนี้ พระเทพจะเสด็จที่อุดร แล้วก็จะได้มอบห้อง ซี ไอ ซี ยู เอ่อ ซี ไอ ซี ยู ศัพท์นี้ก็แปลกๆเหมือนกันนะหลวงพ่อเคยพูดมาหลายครั้ง แต่ตามไม่จริงเราได้ยินแต่ห้อง ไอ ซี ยู นะ อันนี้ ซี ไอ ซี ยู เป็นตัวหนังสือ หลวงปู่วัดโพธิสมภรท่าน ริเริ่มแล้วว่า เป็นความประสงค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง <coughs> พระหมอ <coughs> พระหมอบัณฑิต ที่ท่านมรณภาพอย่างพวกเราได้ยินนั่นแหละ เป็นหัวแร้วหัวเร็วหัวแรง แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทานเงินมาช่วยอีก ถ้าหลวงพ่อจำไม่ผิดนะหลวงพ่อได้ไปร่วมผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับ งานเนี่ยมาช่วยห้องนี้ห้อง ซี ไอ ซี ยู เนี่ย ยี่สิบห้าล้านกว่าบาทนะ แต่ห้องนี้ใช้เงินประมาณสัก ห้าสิบกว่าล้านนะ สำหรับให้ทันสมัยที่สุดของโรงพยาบาล ในทางอีสานเหนือของมันเทียบเท่ากับโรงพยาบาลกรุงเทพ ห้องเนี่ยห้องไม่กี่ห้องเนี่ย สำหรับคนที่ เจ็บไข้ได้ป่วยเข้าไปแล้วเนี่ย จะมีเครื่องตรวจอะไรเกี่ยวกับ ฉุกเฉิน ไปวัดทันสมัยที่สุด ในยุคปัจจุบันนี้ อันนี้คือห้องเนี่ยที่หลวงพ่อหลวงพ่อจะได้ พระเทพจะได้มาเปิด ใช้งาน วันนี้แหละเพราะนั้นหลวงพ่อก็คงจะได้เข้าไป เขานิมนต์พระทั้งหมด ที่เขาไปนั่ง เป็น ไม่ไม่ใช่นั่ง สวดอะไรนะคล้ายๆว่านั่งเป็นเจ้าภาพ เพราะหลวงพ่อเองก็ได้เป็น หาทุนช่วยครูบาหมอเหมือนกันในสมัยนั้นหมดไปหลายแสนนะวัดเรานะ พอไปที่ไรหลวงพ่อก็ได้ไปประกาศหาศรัทธาญาติโยมเมืองอุดร ช่วยๆกันออกทุนเพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่เพราะจะต้องได้ใช้เงินมาก จะให้เจ้าห้อง พอสร้างขึ้นมาแล้วก็ ไม่ได้ เอาไว้ให้ผู้ใดใครผู้หนึ่งถ้าว่าผู้ใดมีความ จำเป็นเรียกว่าป่วยเจ็บป่วยกระทันหัน มีความ ป่วย ก็ต้องได้ใช้ใช้ร่วมกัน เพราะนั้นไม่ว่า คนรวยไม่ว่าคนจน คนรวยจะมองเฉยก็ไม่ได้นะอีกสักวันหนึ่งอาจจะตัวเองอาจจะได้เข้าก็ได้ เพราะนั้น ห้องตัวนี้หลวงพ่อก็ได้เข้ามีส่วนร่วมเข้าไป ช่วยในช่วงพระหมอ ที่ท่านดำเนิน งานอยู่ เพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อ เขาก็นิมนต์หลวงพ่อองค์หนึ่งทางโรงพยาบาลทาง คณะสงฆ์คือเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์เจ้าคณะจังหวัดวัดโพธิสมภรธรรมยุทธ์ องค์หนึ่งแล้วก็หลวงพ่อองค์หนึ่ง ก็หลวงพ่อนิพนธ์องค์หนึ่ง แล้วก็พ่อของพระกุบาหมอเนี่ยองค์หนึ่งที่นั่งจะเข้าไปนั่ง ให้เขาว่าเป็น ประธานหรือว่าเป็นฝ่ายสงฆ์ที่ได้มอบที่ได้รับรู้รับทราบได้มีร่วม แรงกันร่วมเสียสละ ทุนทรัพย์เพื่อสร้าง ห้องนี่แหละห้อง ซี ไอ ซี ยู นี่นะ บัดนี้ก็เสร็จแล้วแต่หลวงปู่ใหญ่คงมาไม่ได้อายุท่านร้อยสี่ปีแล้วนะลูกหลานนะ ร้อยสี่ปีกว่าละท่านอยู่ในโรงพยาบาล คงจะมาไม่ได้มั้งก็ยังไม่แน่เหมือนกันนะ ถ้าว่าสุขภาพของท่านพอไหวลูกหลานก็คงจะเอามา มาร่วมงานด้วยแต่นั้นหลวงพ่อไปแล้วจึงจะรู้ได้ เนี่ยอันนี้ก็คือการ ซ่อม เครื่องโรงพยาบาล แต่เมื่อวานหลวงพ่อก็รีบพอฉันก็รีบออกเหมือนกันนะลูกหลาน ไปอำเภอโรงพยาบาล อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู พอฉันเสร็จแล้วก็นั่งรถ ข้ามไป สามอำเภอเหมือนกันนะลูกหลานนะอำเภอนายูงแล้วก็ไปอำเภอน้ำโสมข้ามอำเภอน้ำโสมไปอีก ไปสุวรรณคูหา สุวรรณคูหาเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู แล้วก็มีพี่น้องประชาชนรวมกันทอดผ้าป่าพร้อมกับคณะสงฆ์ หาทุนเพื่อซื้อรถแอมบูเลนซ์ ซื้อรถพยาบาลพร้อมกับเครื่องมือแพทย์ ในรถคันนั้น เพราะโรงพยาบาล สุวรรณคูหามีรถตู้อยู่สี่คัน คันหนึ่งไอ้สองคันใช้มาเกือบยี่สิบปี เอ่อ เราว่ารู้สึกว่าทรุดโทรมเต็มที่ถึงจะปรับปรุงยังไงก็ บางทีก็ไปตายครึ่งทางไม่รู้กี่ครั้ง อีกสองคันนึงก็ประมาณเกือบสิบปีแล้ว อยากจะได้คันอีกคันหนึ่ง เพื่อมา ช่วยงานนี้เพราะว่าโรงพยาบาล คนทั้งหมดในเขตอำเภอสุวรรณคูหานะหลวงพ่อจำไม่ผิดเมื่อวานเขาบอกว่าประมาณ เกือบหกแสนคนนะ อำเภอเนี่ย ประชากรในเขตอำเภอสุวรรณคูหาเนี่ย เกือบหกแสนคน แต่นี้ก็มีรถอยู่ สามสี่ คันเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเวลา อาการหนักทางโรงพยาบาล อำเภอรับไม่ไหว อาการจะต้องส่งส่งไปที่ไหนบ้างหลวงพ่อก็ถาม ส่งไปสุวรรณ ส่งไป หนองบัวลำพูโรงพยาบาลหนองบัวลำพูแล้วก็ส่งเข้ามาอุดร แล้วก็ส่งไปจังหวัดเลย จังหวัดเลยก็ส่งไปเหมือนกันนะครับ แต่คงจะนานมั้งส่งไปศรีนครินทร์ก็มีอยู่บ้าง อันนี้ก็คือ ที่ รถมีความจำเป็นเมื่อวานหลวงพ่อก็เลยได้ไป ไปแสดงธรรม พอแสดงธรรมจบแล้วเขาถวายปัจจัยหลวงพ่อกันเทศหนึ่งหมื่นบาท หลวงพ่อก็ได้เอาจตุปัจจัย ทางในวัดไปอีกร่วมสมทบ สองหมื่น บาท เมื่อวานก็หลวงพ่อก็เลยร่วมเข้าไป สามหมื่น เมื่อวาน แต่เอาไปน้อยอยู่ก็คิดว่าพี่น้องประชาชนคงจะ ช่วยๆกันมั่งไปดูดูซะก่อนเพราะหลวงพ่อไม่เคยไป พอถามพอจบแล้วเขาก็บอกว่า ได้เงินประมาณล้านล้านสองแสนกว่าครับ หลวงพ่อโอ้โหยังขาดมากอยู่นะ พอรถคันนี้อย่างน้อยสองล้านแปดล้านเก้านะ ถ้าจะให้สมบูรณ์จริงๆก็ประมาณสองล้านกว่าๆต้นๆนะ หลวงพ่อก็เอา ถ้ามันมันไม่พอคราวนี้ก็เก็บไว้ก่อน ต่อไปยังค่อยว่ากันอีกหารอบที่สองที่สาม เพราะว่าคราวนี้มันได้ขนาดนี้ก็นับว่า มากพอสมควรอยู่ <coughs> งั้นหลวงพ่อพอเสร็จหลวงพ่อเลยออกไปทำธุระเมื่อวานนี้นะ อันนี้พูดให้ลูกหลานคณะทาญาติโยมได้ฟัง ว่าภาระธุระของหลวงพ่อเนี่ย ที่ แต่ละวันหลวงพ่อก็ได้นั่นสรุปแล้วก็คือ งานสาธารณประโยชน์จะมากมากทีเดียว แต่ถึงยังไงก็ขอให้พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมทุกหมู่เหล่า ที่เป็น คณะ ศิษย์ของพวกเรา งานวัดของเราก็ใช่ย่อยนะ เมื่อวันที่สิบแปดหลวงพ่อลงจากเครื่องมาหลวงพ่อก็ได้ ประชุม หารือเกี่ยวกับ งานกฐินของพวกเราวันที่แปดพฤศจิกายนห้าแปดเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบนะ สิบกว่าวันเองจากนี้ไปไม่ไกลไม่ไม่นานนะลูกหลานนะ แล้วก็ ประชุมกันวันนั้นก็รู้สึกว่าดีไหมดีมากเพราะอะไรพวกเราจะได้รู้จักวิธีการและวิธีการ เรื่องราวเป็นยังไงพวกเราก็อยู่ป่าโดงพงไพ่ อยู่ห่างไกลวิธีการ งานหลวงงานรับเสด็จเนี่ยเป็นยังไงเราก็ ด้อยมากอยู่ห่างไกล เพราะว่างานนี้เป็นงาน เสด็จเป็นทางการของพระองค์โสม มาเป็นองค์ประธาน งานเจดีย์ไองานทอดกฐินวัดของเราวันที่แปดนะ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองที่จะถึงนะวันนี้วันที่ยี่สิบนะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยม วันที่ยี่สิบสองนะพวกเราจะประชุมหารือกันในระดับ ท้องถิ่นระดับหัวหน้า พวกเราจะได้รู้ว่าการวางแผนในท้องถิ่นของเราเนี่ย โรงทานเราจะตั้งที่ไหน ห้องน้ำห้องส้วมเพียงพอหรือเปล่าไฟฟ้าล่ะ สถานที่จอดรถล่ะ อันนี้พวกเราก็จะจงช่วยกันคิดอีก ในท้องถิ่นของพวกเราเพราะเราเป็นเจ้าของบ้าน เราจะเปิดตรงไหนให้กับชุมชนสังคมเข้ามา พักพาอาศัยในวันนั้น อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องช่วยกันคิดเหมือนกัน แล้วก็วันที่ยี่สิบหก ทาง ราชเลขาและว่าทาง จังหวัด ก็คงจะเข้ามาทีนี้มากลุ่มใหญ่เลยนะทีนี้มา วางแผนงานวางผังงาน พวกเราจะได้ร่วมประชุมกันอีกวันนั้นวันนั้นอีกวันหนึ่ง พวกเราก็จะได้เอาเรื่องราวทั้งที่เรา ประชุมหารือกันสองวันเนี่ยคือวันที่สิบแปดกับวันที่ยี่สิบสองเนี่ย เข้าไป หารือกัน วันที่ยี่สิบหกคิดคิดว่า ทุกอย่างก็คงจะลงเอ่ยหรือว่าคงจะเรียบร้อยตามนั้นตามแนวความคิดนะ แต่ว่าถึงยังไงก็ขอให้พวกเราทุกๆท่านนะความพร้อมเพรียงสามัคคี ในหมู่ญาติในกลุ่มของพวกเราเนี่ยนะ จะเป็นพลัง จะทำให้งานทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น ใช้สติใช้ปัญญาใช้พลังความพร้อมเพรียงสามัคคี แล้วก็ <coughs> ช่วยกันหา วิธีการหาทางออกด้วยกันแต่การทะเลาะวิวาทกัน อย่าได้มีในช่วงนี้เพราะเป็นช่วงที่ <laughs> ช่วงที่คับขันอย่างที่ว่านะนะ ช่วงที่เข้าคับขันเนี่ยไปทะเลาะกันในช่วงนี้ไม่ได้ ถึงใครจะโกรธจะโมโหโกธาให้กับผู้ใดก็ตามต้องเอาไว้ในใจก่อน ผ่านงานไปเสียก่อนจะค่อยว่ากัน แต่ช่วงนี้อย่านะอย่าให้มีเพราะนั้นนะขอ บอกกล่าวกับพวกเราทุกๆท่านนะ พวกงานของพวกเราจะต้องช่วยกันรับ ช่วยกัน รับงาน ช่วยกันคิดช่วยกัน ดูแลงานให้ดีที่สุดนะ และก็พร้อมกันก็ให้พวกเราทุกๆท่าน อย่าลืมถึงจะ ทำงานอะไรก็ตามพวกเราจะคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอก ในช่วงนี้เรามีงานมาก พญามัจจุราชก็คงจะไม่ตามเรา แก่ ความแก่ความเจ็บความตาย คงจะไม่ตามเราหรอกเพราะเรากำลังยุ่งกับงานอยู่นะเขาไม่ได้ว่านะ เเขาถือถือดาบจ้องตามหลังเราเดิน ตามหลังอยู่ตลอดเวลา ถึงเราจะทำงานอันไหนก็ตาม เรา อย่าตั้งอยู่ในความประมาทประกอบคุณงามความดีไปด้วย แต่ว่าการที่ทำอย่างนั้นก็คือสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเราพวกเราอย่าชะล่าใจอย่าตั้งอยู่ในความประมาท พอทำไปด้วยประมาท เกิดโมอารมณ์โมโหโกธาไปด้วยเหมือนกับชีวิตตัวเองจะอยู่นานเท่านานไม่ใช่นะ เพราะนั้นการที่จะดำเนินงานอย่างไร เราก็ต้องมี สติสัมปชัญญะในตัวของพวกเราประกอบคุณงามความดีบำเพ็ญบุญกุศล ที่การทำอย่างนี้ก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะลูกหลานคณะทาญาติโยมนะแต่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าที่จะให้เป็น น้ำเป็นเนื้อจริงๆก็คือเรื่องจิตภาวนา อันนั้นอันนั้นเราก็รู้นะ แต่เราก็ต้องเอาทั้งหลายๆอย่างเพราะเราอยู่ด้วยกันร่วมกัน ถ้าเราจะเอาจากภาวนาอย่างเดียวเราก็คงจะไปอยู่ในป่าดงพงไพ่เอกเป็นเอกเทศเราไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกับหมู่กับคณะ แต่เมื่อเรามาเกี่ยวข้องกับหมู่กับคณะอย่างนี้เรา ก็จะต้องทำการทำงานรวมกลุ่มแล้วก็ เมื่อปลีกจากการรวมกลุ่มเราก็ไปลำพังปีกไปอยู่ตามลำพังคนเดียว แล้วก็ภาวนาเนี่ย เออเร่งภาวนาบังคับ เอาจิตให้อยู่กับสติสติอยู่กับจิตอย่าให้ มีความเผลอ อันนั้นนะคือทางที่ถูกต้องนะ เมื่อทำงานเราก็ยืดหยุ่นในการทำงาน เมื่อหยุดในการทำงานเราก็เป็นส่วนตัวเป็นการบำเพ็ญนี่แปลว่าเป็นเป็นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ทั้งสองอย่างเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อได้พูดว่า ถึงเราจะทำการงานอย่างไงก็ตามถึงจะหนักหนาอย่างไงก็ตาม แก่เจ็บตาย ไม่ได้ละเว้นจากพวกเรา เดินตามหลังอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ทำอยู่ณสถานที่ใดเวลาใดอย่างไง ขอให้พวกเรา ภาวนา ภาวนาคำนี้แหละ เเป็นหลักของพุทธศาสนาจะทำยังไง จึงจะหลีกลี่หนี ออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะ เป็นพระอริยะบุคคลเป็นพระอรหันต์ในที่สุดนะ อันนี้แหละเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องคิดตามหลักของพุทธะนะ หลักตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวพวกเรานะต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรนะตอนนี้นะ